ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่อง วางภาระหน้าที่การงานทางสมมุติก็วางมาแล้ว ทีนี้เรามาหยุดมาดับความเกิดของจิตวิญญาณในกายของเรา แล้วก็มาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนนั่งตามสบายวางกายให้สบาย แล้วก็วางใจให้สบายฟังไปด้วยโน้มสำเนียง ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกความรู้สึกรับรู้ ตรงนี้เราก็ขาดความเพียรในการสร้างให้ต่อเนื่อง ทั้งที่ใจก็ฝักใฝ่ในบุญ ใจก็ปรารถนาอยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรมความปรารถนาความเกิดของใจนั่นแหละเขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ ชั้นลึกเลยทีเดียวแล้วก็มาสร้างอาการของความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้าก็มาปิดบังตัวใจเอาไว้อีกซึ่งเป็นส่วนนามธรรม ไอ้ส่วนรูปกายร่างกายของเราก็มาปิดกั้นเอาไว้อีก หลายสิ่งหลายอย่างทวารทั้งหกก็เป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียงตัวใจก็ทะเยอทะยาน ด้วยความอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียง อยาก สารพัดอย่างทั้งอยากทั้งไม่อยากเนี่ยปิดกั้นตัวใจเอาไว้หมดเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ เขาก็ยังหลงถ้าไม่เกิดก็ไม่หลง เราก็ต้องพยายามมาเจริญสติเข้าไป อบรมใจลักษณะของสติความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างไรไปปรับสภาพใจของเรา ใจของเรามีความแข็งกระด้างมีความอ่อนน้อมถ่อมตนจิตใจของเรามีความกตัญญูกตเวทีมีความเสียสละมีการให้มีการเอาออกมีการให้อภัยทานอโหสิกรรม ทุกเรื่องเราต้องแก้ไขชีวิตของเรา ให้ไปในทางบุญทางกุศลก็ต้องพยายามกันนะการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่ามีบุญอยู่ในระดับหนึ่งทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจ สนุกสร้างอานิสงส์สร้างบุญให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมาปุ๊บรู้กายรู้ใจ จะลุกจะก้าวจะเดินทำโน่นทำนี่ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าเอาปัจจุบันขณะนี้ให้ดี ทำให้ดีเถอะอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งแต่ละวันแต่ละวันอันนี้ก็ใกล้จะถึงวันงานของเราก็คงจะเหลืออีกประมาณสัก10 กว่าวันนิดๆนี่11-12 วันวันที่1 มิถุนา ก็จะได้ทำพิธีแจกทานใหญ่แจกทานใหญ่ฝนฟ้าคงไม่ตกในวันนั้น อากาศคงจะชุ่มฉ่ำเรามีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกัน หลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคน ทั้งเหล่ามนุษย์ทั้งเหล่าเทวดาทั้งหลายที่มีกายเนื้อและไม่มีกายเนื้อมาร่วมกันมาอนุโมทนาสาธุร่วมกัน และก็ขอฝากขอบคุณทางคุณโยมธานิน ที่ได้ส่งบริวาร ได้ทำบุญให้กับบริวารให้บริวารได้มาช่วยกันมาช่วยกันอันโน้นช่วยกันอันนี้แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์แต่ละ10 กว่าวันท่านก็ส่งบริวารทำบุญให้กับบริวาร ให้ได้วางภาระหน้าที่การงานให้มาอยู่วัดมาช่วยงานวัดมารู้จักการเจริญสติรู้จักการเจริญภาวนา ก็ได้ทำบุญให้กับบริวาร บริวารที่มาแล้วก็ให้ทำใจให้สบายอย่าไปกังวลอะไรมีอะไรเราก็ช่วยกันทำงานหนักก็เอางานเบาก็สู้รู้จักแก้ไขปัญหาเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเรา หลวงพ่อก็ขอฝากขอบคุณผู้อำนวยการใหญ่ของพวกท่านด้วย มีโอกาสก็ได้มาช่วยกันวันนี้ มาช่วยหลวงพ่อ ขุด ตัด หลุมทำหลุมเสาระฆังใหญ่ อยู่ที่หน้าวิหารของเรานี่แหละจะเอามาตั้งทำเสาระฆังใหญ่ นี่ลูกใหญ่ที่สุดในขอนแก่น ได้ ประมาณ ไม่เกินอีกเดือนสองเดือนก็คงจะเห็น จะได้ทำเสาระฆังใหญ่เสียก่อนมาช่วยกันขุด มาช่วยกันตัดทั้งพระทั้งโยมทั้งชีมีอะไรก็ช่วยกัน เราก็จะได้มีความสุขกว่าจะถึงวันงาน ประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายให้เหมือนกับอยู่บ้านของตัวเราก็ต้องพยายามกันนะแต่การเจริญสติเราต้องพยายามสร้างให้รู้ทุกอิริยาบถ อย่าให้ใจของเราเกิดความอยากเกิดความทะเยอทะยานอยากละทั้งความอยากละทั้งความหวัง ให้รับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล การกระทำของเราถึงพร้อมประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นมาเอง ก็ต้องพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ